สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับวันนี้มาไวครึ่งชั่วโมงนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะครับ มาดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยหรือสิงห์มาวินนะครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินย่านรามอินทราซอยนวลจันทร์นะครับอยู่กับเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 49.5 กิโลกรัมส่วนสูง 166 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราหรือธนูเงินสจารุวรรณหรือเพชรนิวัฒน์เกียรติชัชนันนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสี่ยแชมป์สจารุวรรณน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 51 กิโลกรัมส่วนสูง 160 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 102 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 102 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีส่วนทางด้าน เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับชั่งน้ำหนักได้ 102 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีครับแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทรานะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงเข่าในเหนียวแน่นลัดตีขวางหน้าแล้วก็บู๊ดุดันเป็นมวยที่ท่าทรหดดีท่าทรหดสูงวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดก็ไปชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับสูงใหญ่ยาวหัวใจใหญ่กว่าตับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันทำท่าทรหดดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่1ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดกันช้างนครศรีหรือครัวริมบึงหรือปอนิพนพันธ์นะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์อยู่กับสารวัตรสมพรภูมิพัฒน์นะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่50กิโลกรัมส่วนสูง162เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านคิเลียนเพชร40,000หรือออุดอุดรหรือลักเกียรติเกียรติช่างรัตน์นะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่กับวิทยาเพชร40,000ให้การดูแลสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่49กิโลกรัมส่วนสูง158เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านยอดกันช้างนครศรีชั่งน้ำหนักได้102ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านคิเลียนเพชร40,000นะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.6 ลดไป 0.6 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านคิเลียนเพชร40,000นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นฟอร์มสดกำลังสดกำลังห้าวและก็เป็นมวยที่ขยันทำขยันเดินแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านคิเลียนเพชร40,000นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนจิรวัฒน์สราชภูมิเมื่อที่8มิถุนายน2567ที่อ้อมน้อยนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านคิเลียนเพชร40,000นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดกันช้างนครศรีกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านยอดกันช้างนครศรีนะครับเป็นมวยเข่านะครับ ฝีมือครบเครื่องเปิดเกมจับในล็อกตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงเข่ายัดไส้แรงไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดกันช้างนครศรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดของเขานะครับไปแพ้คะแนนอเล็กยอดยุทธมวยไทยเมื่อวันที่16มิถุนายน2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดกันช้างนครศรีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน คิเลียนเพชร40,000นะครับผมมองว่าสิ่งแวดล้อมดีมีตัวเงินมาสู้ครับวันนี้ได้แข็งแกร่งแข็งแรงได้ลูกขยันครับเข้าในดีครับน่าจะเก็บชัยชนะไปครองฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปทางด้านคิเลียนเพชร40,000นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรหรือสิทธิ์นายกทวีปตะพงหรือไดมอนด์98หรือศักดิ์บุรีรัมย์เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62.5 กิโลกรัมส่วนสูง 168 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านพลังบุญแอสสันป่าตองหรือวอสันใต้หรือหมวดดับลำปางนะครับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่ซ้อมที่เชียงใหม่นะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 63 กิโลกรัมส่วนสูง 167 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 128 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพลังบุญแอสสันป่าตองก็ชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพลังบุญแอสสันป่าตองนะครับเป็นมวยขวานะครับแข้งขวาแรงต่อยแรงขวางหน้าปั้มตีรุนแรงไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพลังบุญแอดสันป่าตองนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปชนะคะแนนซาเวียสอเดชพันธ์เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านพลังบุญแอดสันป่าตองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าดีเปิดเกมต่อยหมัดสาดแข้งแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงฟันศอกแรงล็อกตีเหนียวแน่นเคยชนะมาแล้วก็ความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านมังกรทองนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชร9ล้านสิงห์มาวินเมื่อที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่ช่อง7สีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับเก่าเก๋าเกมฝีมือดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับ มวยคู่ที่1มวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมังกรทองเพชรเกียรติเพชร จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4กันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างหรือกอศักดิ์ลำพูนหรือขาวผ่องนะครับนักชกจากแม่ฮ่องสอนซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่3ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่กับผู้พันแก้วพงประยูนนะครับที่กองทัพภาคที่3น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง164เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านราชเดช TN มวยไทยยิม หรือสอเพชรจำรัดหรือเว็บไซต์สอพรเสน่ห์นะครับนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย TN มวยไทยนะครับอยู่กับพี่นกน้อย TN มวยไทยน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด121ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างชั่งน้ำหนักได้ 121.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านราชเดช TN มวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้121ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านราชเดช TN มวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงหมัดต่อยดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีตีหัวเข้าบ้านแต่ถ้าว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ราชเดช TN มวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับ ก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา2ไฟนะครับก็ไปแพ้คะแนนฤทธิเดชกอการลวกเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ราชเดช TN มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยบู๊ดุดันเป็นมวยขวาเปิดเกมท้าชนต่อยหมัดหนักเตะขาแรงสาดแข้งฟันศอกบู๊ดุดันต้นต้นลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ 3 ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับกำลังสดกำลังห้าววันนี้จัดไป2ฟอร์มครับก็ไปชนะน็อก สิงห์ดำกาแฟโฟกัสในยกที่3นะครับเมื่อวันที่26 พฤษภาคม 267 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ชนะน็อกเพชรแสนสุขโชติบางแสนในยกที่1เมื่อวันที่5 กรกฎาคม 267 ที่วันลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกธาตุทรหดดียืนระยะมั่นคงฟอร์มกำลังสดกำลังห้าววันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านไม้สางคำสอยิ่งเจริญการช่างนะครับให้ไปอีก5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ